สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Line Rangers นะครับ อ่า พอดีเห็นกิจกรรมครบรอบ อ่า เจ็ดจุดห้า ปีครับ ผมก็เลยกลับมาเล่น แล้วก็ลองสุ่มกาชาดู ไอ ดี นี้เพิ่งเล่นได้ประมาณ สองถึงสาม วัน เนี่ย สุ่มออกมาก็อย่างที่เห็นครับ ผมไปหาข้อมูลมาแล้วว่า สุ่ม เนี่ย ผมสุ่มอันเนี้ย ได้มันเป็นตัวแสงมืด ซึ่งมันอยู่ในเรท เอ่อ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่ว่าสุ่ม สามร้อย หนึ่งครั้ง อ่า ก็ ออก ออกตัวนี้แล้วก็มาสุ่ม อันนี้ครับ กิจกรรมเนี้ย อีก ยี่สิบ ครั้ง เพราะผมมี ยี่สิบสอง ใบ ใบม่วงๆ ลุงๆเนี่ย ก็ได้ตัว รู้สึกว่าจะเป็น เนี่ยครับ จระเข้ เนี่ย ไอ้บอสเคตัวนี้ หรือเปล่า เขาเรียกว่าตัวนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้ที่ได้ ไม่รู้ว่าตัวไหนใช้ได้บ้าง ผมก็ล็อกไว้ก่อน เพราะว่าผมไม่รู้ skill ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งยังไง เดี๋ยวยังไง รบกวนคนที่เข้ามาดูนะครับ แนะนำว่าตัวไหนมันพอใช้ได้บ้าง แล้วตัวไหนมันพอปั้นเสร็จ หรือทำดาวทำอะไรอย่างเงี้ย เพราะผมไม่รู้ว่ามันต้องไปทำยังไงบ้าง อันนี้คือใหม่สุดๆเลยนะครับ เคยเล่นนานมาแล้ว แต่ว่ามัน สามสี่ ปีก่อนนะฮะ ครับ มันก็ประมาณนี้ แต่วันเนี้ยจะมาเปิดแพ็ค อ่า เนี่ยครับ สามสิบเก้าบาท ผมได้ทำ quest ไว้แล้วแหละ เนี่ยครับ ซื้อไว้แล้ว สามสิบเก้าบาท ส่วนแพ็คอื่นยังไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับ เนี่ยครับ เพิ่งซื้อแพ็คนี้แพ็คแรก เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร อ่า ตัวอะไรเอ่ย นี่หรือเปล่า โอเค เขาบอกว่าเป็นตัวแม่มด เอ่อ หรือเปล่า หรือ ตัวที่มันเป็นแสงฮะ แล้วก็ตัวที่มันเป็น คล้ายๆกับหัวทองทอง แต่ได้ตัวอะไรผมก็เล่นนะฮะ ไอ ดี นี้ผมไม่ ไม่ค่อยรีเกมอยู่แล้ว โอเค หนึ่ง สอง สาม โอ้ ได้เป็น เอ่อ เขาเรียกตัวอะไร ดาวินซี่อะครับ เก่งหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะไม่เก่งนะ และทีนี้ก็มาลุ้นนี้ อ่า อันนี้ได้เป็นไฮเปอร์ลีโอนาร์ดแปดดาว ก็น่าจะ เก่งหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ ได้แล้วล่าสุด เอาไหน อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่นี่ เดี๋ยวล็อกไปก่อนแล้วกัน นี่เป็นธาตุน้ำนะครับ แต่เขาบอกว่าเป็น ถ้ามันจะเป็นตัว ม่วงๆ น่าจะเก่งกว่า ตัวไหน แต่ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าได้มาน่าจะเก่งมากเลย นี่นี่นี่ไอตัวนี้หรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้นะครับ เรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรให้เราสุ่มอีกไหม นี่ก็ไม่มีเพชร อันนี้สุ่ม ตัวนี้ ต้องใช้ร้อยครั้ง เดี๋ยวผมสุ่มไปยี่สิบครั้งแล้วกัน ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรให้สุ่มแล้วเพราะเพชรก็ไม่มี เอ่อ อันนี้เขาบอกว่ากิจกรรมไม่ดี ไหนเอ่ย งั้นเดี๋ยวมาลองสักครั้งหนึ่ง ชมจันทรา อ่า โอเค หน้ากากหุ่นยนต์ เหมือนจะไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อืม โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะ มีเท่านี้ อันนี้คืออะไร ไปที่เมนู หมายถึงว่าให้เอาตัวเข้าเหรอ แทนตัวนี้ก็ได้ ทีมผมก็จะประมาณนี้ ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า เดี๋ยวช่วยยังไงแนะนำด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ